ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับวันนี้มาเบิ้ลสองคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อตอนเช้าผมปล่อยคลิปพระเครื่องออกไปนะครับและตอนเย็นนี้นะตอนนี้นะครับผมเอาคลิปเรือโยงกลับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับเพราะว่ามีแฟนพระเครื่องนะครับมีข่าวสารก็เลยนำมาให้ชมนะและเรื่องราวของเรือโยงวันนี้ก็เอามาให้ชมอีกนะครับท่านผู้ชมครับจะได้ไม่ขาดตอนกันนะครับนี่เป็นช่วงบางตอนนะครับสำหรับไฮไลท์ในวันนี้ ว่าวันนี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับอะไรบ้างนะครับในรายการปูพระเครื่องมีทั้งเรือโยงไม้และก็ตีคู่ลำกันมาแบบนี้นะครับในรายการปูพระเครื่องวันนี้เรือหนักทั้งคู่ครับจากแควป่าสักครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปชมไฮไลท์บางช่วงบางตอนพร้อมๆกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงตอนสำคัญกันแล้วนะท่านผู้ชมเรามาชมไปพร้อมกันวันนี้เสียงคลื่นดูกระทบเหมือนอยู่ในทะเลนะท่านผู้ชมนะแล้วก็อย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเอาหูฟังมาเสียบเลยนะครับเอาหูฟังซาเบลเข้ามาเลยวันนี้เนี่ยอาจจะได้ ชมได้ฟังนะ พละกำลังของเครื่องยนต์ที่มันรุนแรงเดี๋ยวเหลือเกินนะท่านผู้ชมวันนี้หนักจริงๆนะเสียงทะมุงทะโบนี่หนักมากในเวลาทำงานนะเดี๋ยวเรามารับชมครับวันนี้และก็เรือไม้ที่มานะท่านผู้ชมนะผม ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะกับลำที่เคยฝากชื่อไว้นะครับ กับผลงานแสนกว่าวิวแล้วนะครับตอนนี้แสนกว่าการรับชมแล้วนะครับผมติดต่อคุณพี่เจ้าของเรืออยู่นะครับยังไม่ได้คุยรายละเอียดกันนะครับถ้าได้ข้อมูลยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะรีบนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับเอาแล้วท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเอาชุดนี้ไปก่อนนะแล้วดูครับโอ้โหผมดูเอาเลยครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เอาอีกแล้วมีเก่งหน้าท้องอีกแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะการประคองการเข้าโค้งแต่ละโค้งของพี่กัปตันครับวันนี้ครับ ลักษณะตอนนี้นะครับประคองนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับไม่เหมือนกับตอนที่เอาเรือเบามานะท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นเรือหนักนี่ครับเขาจะต้องประคองก่อนแล้วก็เร่งแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วครับพระเจ้า เหมือนเดิมเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหดูกาบเรือครับ นี่แน่นอนจริงๆนะท่านผู้ชมนะเอาละเดี๋ยวชมไปพร้อมกันดีกว่า แล้วไหลลากกันนั้นท่านผู้ชมนะเดินเครื่องยาวๆนะเสียงมันเป็นเอกลักษณ์นะท่านผู้ชมครับเสียงของเรือโยงไม้นะตอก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 ไปแบบลากยาวๆแบบนี้นะท่านผู้ชมเทอร์โบหวีดร้องกันนะวันนี้สนั่นแน่นอนครับเทอร์โบครับ สวยงามครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาชมโต่งท้ายกันหน่อยนะผมได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของโต่งท้ายอยู่ตรงนี้นะด้านหลังนะครับนี่ครับน่าจะใช่ชุดเดิมนะท่านผู้ชมครับเพราะว่าทั้งอ้าวแล้วลำที่สวนออกอีกลำหนึ่งเรือ นำพลวานิชครับท่านผู้ชมนี่นำพลวานิชลงมาด้วยนะท่านผู้ชมนะยังจำได้ไหมครับที่ขึ้นไปเมื่อคลิปก่อนๆนะขึ้นไปสี่ลำเป็นโยงหน้านะครับนำพลวานิชนะโอ้วันนี้เขาลงมาด้วยนะสวยงามเลยครับท่านผู้ชมครับแต่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในขบวนนะครับน่าจะลงติดตามกันมานะลงมาพร้อมๆกันนะโอ้โหเสียงมันเลยดูยิ่งสนั่นเลยนะท่านผู้ชมครับ ผมเห็นลำเนี่ยแล้วก็โยงหน้าเนี่ยเป็นคู่ลำกันตลอดเลยนะน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวยังไงผมติดตามอ่าแล้วถามไปทางพี่ๆกัปตันนะครับจะได้รายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกทีนะแต่วันนี้ตรงนี้สมศักดิ์ศรีครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับนำออกมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้แล้วนะท่านผู้ชมเรือโต่งท้ายปล่อยเชือกกันแล้วนะครับและให้พี่โยงหน้านำสินค้ามุ่งหน้าต่อไปนะครับสู่อำเภอบางปะอินแล้วก็เดินหน้ากันต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมให้สองลำไปเลยนะให้สองชุด อ่าเป็นสองชุดที่มาจากแม่น้ำป่าสักแควป่าสักหนักๆเลยชุดนี้แหละครับท่านผู้ชมครับพละกำลังมากมายมหาศาลจริงๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพูดเราคุยกันก่อนแป๊บนึงนะพอเดี๋ยวเข้ามาแล้วเนี่ยเต็มองค์แล้วเนี่ยท่านผู้ชมสุดยอดละทบุงทโบทำงานแดงแจ๋แน่นอนนะครับเสียงมันลั่นจริงๆชุดนี้ ช่วงนี้น้ำแรงครับอย่างที่บอกครับเสียงเทอร์โบมาแล้วท่านผู้ชมเสียงเทอร์โบมาแล้วช่วงนี้น้ำแรงครับใช้โยงหน้าถึงสองลำไปฟังเสียงกันดีกว่า เป็นไงครับท่านผู้ชมครับผมปล่อยเสียงออกไปแล้วนะท่านผู้ชมนะถ้าเมื่อกี้เราพูดกันนะไม่รู้เรื่องแน่นอนนะท่านผู้ชมกำลังเครื่องยนต์ต่อลำห้าร้อยแรงม้านะคูณสองนะเพราะมากันเป็นโยงหน้าสองลำนะท่านผู้ชมพันกว่าแรงม้านะท่านผู้ชมพูดกันไม่ได้ยินแน่หูอื้อแน่นอนนะท่านผู้ชมนะแต่ตอนนี้ครับหลุดออกมาจากแม่น้ำป่าสักนะเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเต็มตัวครับวันนี้สมศักดิ์ศรีครับคู่ลำโยงหน้าครับผมและก็เรือตกท้ายงามๆวันนี้ครับโอ้ภารกิจนี้สุดยอดวันนี้ผมบอกแล้วนะเสียงเทอร์โบนั่นสนั่นหวั่นไหวจริงๆนะท่านผู้ชมนะผมเลยต้องหยุดการบรรยายนะให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเลยนะว่าเวลาเครื่องยนต์แล้วทำงานพร้อมๆกันสองลำนะท่านผู้ชมบวกกับเทอร์โบนะลูกหนึ่งต่อลำนะครับเทอร์โบหอยโข่งลูกหนึ่งนะโอ้โหท่านผู้ชมเสียงหวีดร้องเมื่อสักครู่เป็นไงครับมันหวีดตั้งแต่ตอนเริ่มเดินคันเร่งนะท่านผู้ชม ผมกำลังแรงม้าครับออกมาทุกกระบอกสูบครับเต็มตัว เต็มองค์ เต็มเครื่องยนต์ครับแบบนี้โอ้วันนี้สุดยอดครับผมประทับใจอีกแล้วนะท่านผู้ชมครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวภารกิจของพี่ๆในวันนี้นะครับและเดี๋ยวช่วงท้ายเราก็กลับมาคุยกันหน่อยนะเพราะว่าวันนี้นะท่านผู้ชมครับ โอ้โหเรียบร้อยนะภารกิจนี้ครับทั้งสองภารกิจนะ ลุล่วงแบบสง่างามกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตัดมาจากแม่น้ำป่าสักนะท่านผู้ชมทั้งสองชุดทั้งสองพวงที่ลงมาครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับแล้วคลิปนี้จะเป็นตำนานนะครับอยู่ในวิดีโอของปูพระเครื่องเอาให้คนรุ่นหลังแล้วครับแล้วท่านผู้ชมที่สนใจได้เข้ามารับชมกันนะครับอย่าลืมครับผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดเลิฟกดชอบกดใช่จะกดอะไรก็ได้แล้วคอมเมนต์มาคุยกับผมผมตอบทุกคอมเมนต์นะเอาทุกความคิดของพี่ๆทุกๆคนนะครับมาปรับปรุงในช่องนะหรือตรงไหนที่อยากได้อย่างไรอะไรผมจะพยายามสรรหามาให้นะครับให้มันตรงให้มันถูกกับอรรถรสที่ท่านผู้ชมอยากจะรับชมนะครับท่านผู้ชมครับมีหนึ่งคำถามครับท่านผู้ชมครับฝากด้วยนะครับพี่ๆกัปตันครับพี่ๆในท้ายครับอ่าพี่เรือโยงลำใหญ่เดอะฮักส้มผมสอเบอร์สิบสองอะครับที่เคยเห็นกันปีที่แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนครับมีใครพอจะทราบรายละเอียดไหมเอ่ยผมอยากจะตามเรือที่ผมชอบนะ ที่ผมประทับใจนะครับ ในช่วงปีที่แล้วนะเบอร์สิบสองของผมเนี่ยโอ้โหสุดยอดแล้วนะครับท่านผู้ชมยังไงส่งขายผมด้วยนะครับผมจะตามไปถ่ายทอดเรื่องราวของพี่เขาเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ ช่วงท้ายของรายการแล้วครับวันนี้ปูพระเครื่องขอกราบอาราธนานะครับคุณพระเดชพระคุณอำนาจบุญบารมีคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับคุ้มครองปกปักรักษาพวกพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับและพี่ๆที่เกี่ยวข้องทุกๆคนนะครับทำทุกภารกิจปลอดภัยนะครับแล้วกลับมาพบกับผมใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้กราบสวัสดีครับ